สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับโศภิตา ไม้มงคลอีกเช่นเคยค่ะวันนี้โศภิตาก็เพิ่งรดน้ำ ต้นไม้ที่บ้านเพิ่งเสร็จนะคะหลังจากที่รดน้ำไปก็ไปสะดุดตากับน้องบางกระถางที่ ต้นโตมากแล้วแต่ กระถางน้องยังอยู่ในกระถางไซส์เล็กไม่เหมาะสมหรือว่าไม่สมดุลกับต้นไม้ค่ะวันนี้โศภิตาก็เลยทำการนำเขามาเปลี่ยนกระถาง up size กระถางพร้อมทั้งวัสดุปลูกสูตรที่โศภิตาจะทำต่อไปนี้มีอะไรบ้างตามโศภิตาไปชมกันค่ะ สำหรับไม้ที่โศภิตาจะทำการเปลี่ยนกระถางให้เขาก็จะเป็นลิ้นกระทิงเทพกาญจนานะคะซึ่งก่อนหน้านี้โศภิตาก็ได้มาน้องยังไซส์เล็กๆอยู่เลยค่ะ วางน้องทิ้งไว้แบบลืมๆค่ะพอมาดูอีกทีน้องต้นโตมากแล้วนะคะพร้อมที่จะเปลี่ยน ไซส์กระถางรวมทั้งวัสดุปลูกได้แล้วนะคะ สำหรับวัสดุปลูกที่โศภิตาจะใช้ในวันนี้ก็จะมี นี่เลยค่ะท่านผู้ชมวัสดุที่โศภิตาจะใช้ในวันนี้จะมีแค่สองอย่างด้วยกันนะคะสองอย่างค่ะอย่างแรกค่ะก็จะเป็นใบก้ามปูค่ะใบก้ามปูของโศภิตาผ่านการหมักนะคะน้องก็จะแบบอ่าลุยๆแบบนี้เลยค่ะนี่ค่ะน้องผ่านการหมักมานะคะจนอ่าย่อยสลายแล้วค่ะวิธีการดูก็คือเราสามารถนำเขามาขยี้แบบนี้จากที่เป็นใบๆน้องก็จะ ย่อยไปเลยนะคะนี่คือส่วนที่หนึ่งนะคะส่วนที่สองที่จะใช้ก็จะเป็นนี่เลยมะพร้าวสับละเอียดนะคะอ่าโศภิตาก็ทำการแช่น้ำไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะตอนนี้ก็ นำเขามาผึ่งใส่ ใส่กระถางหรือว่า กระจาดเพื่อให้ไม่มีน้ำนะคะแต่เขายังมีความชื้นอยู่นะคะ หลังจากที่เราได้วัสดุทั้งสองชนิดแล้วค่ะอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะคะที่โศภิตาจะใช้วันนี้ ก็จะ เทผสมกันเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้โศภิตาก็เทใส่กะละมังใหญ่ๆแล้วนะคะโศภิตาก็จะทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ ตอนนี้โศภิตาก็ได้ทำการคลุกเคล้าวัสดุปลูกทั้งสองอย่าง ก็คือมะพร้าวสับและก็ใบก้ามปูเข้าด้วยกันจนได้แบบนี้แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำการถอดอ่าน้องที่เราจะเปลี่ยนนะคะ นี่ค่ะรากน้องมาเยอะแล้วค่ะอ่าหากรากเต็มกระถางแบบนี้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนอัพไซส์กระถางรวมทั้งเปลี่ยนวัสดุปลูกน้องได้เลยนะคะ โศภิตาก็จะทำการอ่าเคลียร์วัสดุเก่าออก เขย่าเขย่าแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้อ่ารากแบบนี้ขาวๆรากแข็งแรงแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นโศภิตาก็จะมาเปลี่ยนไซส์กระถางเขาค่ะอ่าก่อนหน้านี้น้องอยู่ในไซส์กระถางแปดนิ้วนะคะ โศภิตาก็จะ up size กระถางให้เขาประมาณเป็นสิบนิ้วนะคะ เพราะกระถางไซส์เก้านิ้วอ่าไม่ไม่ค่อยจะมีนะคะ ถึงมีแต่เราสามารถ up เปลี่ยนเป็นไซส์สิบนิ้วเลยได้นะคะ และก็ลองอ่าลองก้นกระถางด้วยปุ๋ยแบบนี้นะคะ เป็นปุ๋ยออสมอโคสสูตรเสมอค่ะ โศภิตาก็จะใช้เป็นออสมอโคสสูตร สิบสาม สิบสาม นะคะ หลังจากนั้นก็นำเขาใส่แบบนี้ค่ะ ไม่ได้ยากเลยนะคะสำหรับการเปลี่ยนวัสดุปลูก และก็ up size กระถางต้นไม้นะคะ เราก็จะเปลี่ยนแบบนี้หากว่าน้องมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นโตขึ้น รวมทั้งมีรากที่แข็งแรงนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้พอเราเปลี่ยนไม้เปลี่ยนไซส์กระถาง เราก็จะดูเหมือนว่าน้องต้นใหญ่ขึ้นเลยนะคะ นี่ก็เป็นผลจากการเปลี่ยนไซส์กระถางค่ะ สามารถทำให้น้องโตไว รากก็จะได้แข็งแรง มีธาตุอาหารในวัสดุปลูกอ่าเนื่องจากวัสดุปลูกที่เราใช้อาจจะเสื่อมหรือว่าอ่าน้องอาจจะมีประสิทธิภาพในการทำงานที่เป็นปุ๋ยอาจจะหมดไปแล้วนะคะ เราก็มาเคาะออกแบบนี้ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนใหม่ให้เขานะคะท่านผู้ชม เห็นไหมคะท่านผู้ชม การเปลี่ยนวัสดุปลูก เปลี่ยนอัพไซส์กระถาง ไม่ได้ยุ่งยากเลยค่ะ ทำไม่ยาก ส่วนวัสดุปลูกก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ โศภิตาก็จะใช้แค่อ่ามะพร้าวสับหนึ่งส่วน ใบก้ามปูหนึ่งส่วนนะคะ เพราะว่า เราใช้แค่นี้น้องก็สามารถเจริญเติบโตและงอกงามได้นะคะ หากว่าเราเปลี่ยนเขาตามระยะเวลาของอ่าวัสดุปลูก จริงๆวัสดุปลูก จะสามารถอยู่ได้ก็ประมาณ สามเดือนถึงสี่เดือนเลยนะคะ นี่ค่ะโศภิตาก็ถอดออกรากน้องก็จะประมาณนี้นะคะเขย่าวัสดุปลูกเก่าน้องออกนะคะ อ่าเราก็จะใส่วัสดุปลูกลงไปแล้วก็รวมทั้งปุ๋ยออสมอโคสค่ะ หลังจากนั้นก็เติมวัสดุปลูกนะคะ ถ้าเราทำแบบนี้จะช่วยให้ไม้เราเจริญงอกงาม รวมทั้งให้หน่อเราไวด้วยนะคะท่านผู้ชม นี่ก็เป็นการเปลี่ยนวัสดุปลูกรวมทั้งการอัพไซส์กระถางนะคะ เพื่อนๆพี่ๆท่านไหน มีไม้ กลับไปดูนะคะว่าไม้ที่บ้าน วัสดุปลูกหมดอายุไหม หรือว่าเราต้องเปลี่ยนอัพไซส์กระถางเขาไหมนะคะ ลองไปดูนะคะ แล้วก็ลองมาเปลี่ยนดู ส่วนผสมก็ตามที่โศภิตาแจ้งไว้ได้เลยนะคะ หรือว่าท่านไหนมีส่วนผสมที่ดีอยู่แล้ว สามารถนำไปปรับเปลี่ยนใช้ได้อีกค่ะสำหรับคลิปนี้โศภิตาไม้มงคลก็ได้ทำการเปลี่ยนไม้พร้อมทั้งอัพไซส์กระถางให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแล้วนะคะ พร้อมทั้งนำสูตรเล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันค่ะ โศภิตาไม้มงคลก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเย็นๆโศภิตามีโปรเด็ดๆมาจัดให้นะคะสำหรับคลิปนี้โศภิตาลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ